คุณรู้ไหมครับ มีวิธีที่จะทำให้ทุกคนตกหลุมรักคุณ เรื่องนี้ผมฟังมาจากศาสตร์กูรูนะครับศาสตร์กูรูเป็นผู้นำจิตวิญญาณที่ได้รับความเคารพมากในโลก ตอนแรกเราก็นึกว่าอ๋อคนนั้นหล่อคนนั้นสวยหรือเปล่าแล้วคนเห็นแล้วตกหลุมรักหมดเลย มันออกมาในแนวนี้ คือเวลาคุณเป็นคนที่เปลี่ยนไปด้วยความรัก คือมันเป็น being ของคุณเอง มันเป็นตัวของคุณเอง คือคุณไม่ได้ทำดีกับคนอื่นเพื่อหวังผลตอบแทน แต่คุณทำดี เพราะนั่นเป็นตัวคุณเอง เวลาใครร้ายมา คุณไม่ได้ร้ายตอบ เพราะว่านั่นไม่ใช่ตัวฉัน เพราะว่าการร้ายตอบมันเรารู้สึกมันไม่ใช่เรา เราก็เลยต้อง ทำดีตอบ ไม่ใช่ว่าเขาร้ายมากูร้ายตอบ อันนั้นไม่ใช่หลักปรัชญาที่ถูกต้องไม่ได้หลักสัจธรรม แต่คุณรู้ไหมว่า ถ้าคุณปฏิบัติกับทุกคนเหมือนเป็นเพื่อน แล้วส่งความรักให้กับเขา แล้วก็ในชีวิตจริงด้วยไม่ใช่ออกกล้องเดียว ถึงแม้จะมีส่วนหนึ่งที่ไม่ชอบคุณ แต่เขาจะไม่ชอบคุณได้ไม่นาน สักวันหนึ่งเขาก็จะต้องตกหลุมรักคุณ เขาจะเหมือนถูกปลดอาวุธอะ ตอนแรกมันเป็นไปได้ที่มนุษย์จะไม่ชอบหน้าคนเนี้ย มันยังไม่ชินกันไงเขายังไม่ชินกัน แต่ถ้าคุณคงความเป็นคนมีความเมตตา ยิ้มแย้มแจ่มใส ใครด่าอะไรมา ก็ไม่ต้องไปด่ากลับ เพราะ ตัวของเรามันคือมนุษย์ผู้มีความเมตตาและความรัก นี่คือตัวของเรา เราไม่ได้ทำดีเพื่อหวังผลตอบแทน แต่เราทำดี เพราะนี่คือตัวตนของฉัน นั่นคือเหตุผลที่ดีที่สุดในการเป็นคนมีความรักความเมตตา เพราะนั่นมันเป็นตัวตนของคุณ และ มนุษย์ทุกคนจะต้องปลดอาวุธกับเรื่องนี้ นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมถึงศาสดาสอนเราให้มีความรักความเมตตาใช่ไหมพระเยซูสอนถึงความรัก พระพุทธเจ้าสอนพูดเรื่องความเมตตา เพราะว่าเขารู้ว่าไม่มีใครทนเรื่องนี้ได้ เขาจะปลดอาวุธหมดเลย แล้วคุณรู้ไหมว่ามีคนคนหนึ่งนะที่ทุกครั้งที่ออกกล้องหรือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม หรือว่าคนรอบตัวเขานะ ไม่เคยพูดไม่ดีเกี่ยวกับเขาเลย มีสองคนจริงๆแล้วมีสองคนที่ผมเห็นในชีวิตจริงของผม คนแรกคือคุณแม่ของผมเอง คุณแม่ของผมนี่ส่งความรักความเมตตาให้ทุกคนที่อยู่รอบข้างนะแม่บ้านกับรปภเนี่ย รักเขามาก คนงานเก่าๆก็รักเขามาก อีกคนหนึ่งที่เป็นที่รัก ผมไม่เคยเห็นใครแบบพูดไม่ดีกับเขาเลย ก็คือภรรยาผมเอง คือแมรี่ แล้วก็ไม่เคยเห็นคอมเมนต์ลบๆอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับเขาเลย เป็นคนเดียวในที่ผมเคยเห็นนะตั้งแต่ทำมา เป็นที่ไม่เคยโดนคอมเมนต์ลบๆ ทุกคนตกหลุมรักเขาหมด เพราะว่าเขาเป็นตัวตนคนนั้นเลยคือความเมตตา แล้วผมอยากจะให้ฝากข้อนี้ไว้ จริงๆผมก็เรียนรู้บางสิ่งจากภรรยาของผมเอง กับคุณแม่ของผมด้วย สิ่งเหล่านี้เรียนรู้จากเขา เพราะว่าบางทีเป็นผู้ชายใช่ไหมแล้วมีความทะเยอทะยานมากผมอะความอยากสำเร็จมาก อยากใจร้อนไงใจร้อน แต่ว่าผมได้เรียนรู้เรื่องแบบนี้จากตัวอย่างใกล้ตัว เวลาคุณฝึกเป็นคนแบบนั้นเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่าคนรอบตัวของคุณจะรักคุณ คนในจอที่ดูคุณ เขาจะมาดูคุณมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เพราะคุณเป็นคนคนนั้นคนที่ให้คนที่รักคนที่รักผู้อื่นคนที่เมตตาผู้อื่นคนที่อยากให้คนที่แบบอยากแก้ปัญหาให้คนอื่นคือถ้าอารมณ์คุณออกมาแบบนี้ออกกล้องนะเว้ย ใครๆก็อยากมาดูแล้วเขาอยากซื้อโดยธรรมชาติเขาจะไม่ชอบอะคนที่แบบอยู่ดีแม่งจะขายของขายของขายของเห็นแก่ตัวมันไม่ใช่ เขาจะชอบคนที่แบบอ้าวฉันอยากแก้ปัญหาเธอนี่อันเนี้ยช่วยได้อันเนี้ยเดี๋ยวฉันไปหามาให้นะค้นคว้ามาให้ถ้าเอามีปัญหานี้ใช่ไหมคุณมีมาเพื่อแก้ปัญหาให้ผู้คน สิ่งนี้แหละจะทำให้คุณขายดีมาก เป็น being ของคุณเป็นตัวตนของคุณเลยเป็นบุคคลผู้ให้ผู้รักผู้เมตตาผู้อยากแก้ปัญหา นั่นแหละจะทำให้คุณขายดีมากทุกคนจะปลดอาวุธดราม่าทุกอย่างจะหายไปแล้วเขาจะรักคุณ แล้วคุณไม่จำเป็นต้องใช้กลยุทธ์ลบๆมาดึงคนคุณไม่จำเป็น คุณค่อยๆขยายความรักของคุณแล้วเขาจะคนมันหิวโหยคนโหยหาคนประเภทนี้ แล้วเขาจะค่อยๆเข้ามาหาคุณอาจจะไม่เร็วมากแต่มันชัวร์